อ๋อ ทำไมรู้สึกเจ็บอ่ะแกทำไมรู้สึกเจ็บตรงนี้แกดูให้หน่อย
ไหนดู <gasps> โอ้ my god
โอ้ยเป็นไรอ่ะ
มันเป็นสิวแก
โอ๊ย
บวมเลย
โอ้ยสิวหัวช้างปะวะ
ไม่รู้ว่ามันบวมๆอ่ะ
แก่แล้วยังเป็นอีกเหรอ
อืมแดง
พักนี้ฉันแพ้มากเลยแพ้แบบกึ่งฉีดน้ำหอมที่คอโอ๊ยตายแล้วจะแก้ยังไงอ่ะ
ๆฉันไปดู TikTok มา
ยังไง
เขา
ยังไง
เอามันฝรั่งดิบๆอ่ะ
เล่า ว่าเพิ่งไปเลยเอา
ยังเขาเอามันฝรั่งดิบๆอ่ะไป
เฮ้ย
แปะที่คอแกเอ้ยไปแปะแบบแปะที่สิวอะแก
แปะที่สิวเปล่าแกะคอแกก็ไปเรื่อยเปื่อยน้ำดักคูล่าเปล่า
เขาเอาของเปล่าๆเลยไม่ทำอะไรแล้วไปแปะไว้เลยใช่ประมาณแบบชั่วโมงกว่าๆมันยุบ
รอ เฮ้ย จริงปะเนี่ย
จริง
ทดลองไหม
ลองดิ
จัดไปจ้าไปมา ตามหากันเลยเพราะว่ามั่นใจว่าเมื่อวานเพิ่งซื้อมาทำอาหารกินแบบนี้ใช้ได้ปะ
ได้แกแบบนี้เลยแหละ
ใช้แบบฝรั่งดิบแบบนี้เลยนะ
ใช่ดูมา
ต้องสุกไหมต้องไปต้มไหม
ไม่อะเขาแปะไปเลยอะฉันก็งงลองดู
ป่ะเดี๋ยว ไปรอฉันไปล้างเลยให้เรียบร้อยเดี๋ยวไปหั่นแปะกันเลยจ้า
โอเคจ้า
ยังไงให้เฉือนบางๆเหรอ
อืมเอาเลยลอง
เอาเปลือกด้วยไหม
ไม่ใช่ก็
เอาเดี๋ยวก็เดี๋ยวออกก่อนอย่างนี้ใช่ป่ะ แต่ฉันล้างแล้วแหละแล้วอย่างนี้เลยนะ
อืม
อย่างนี้นะ ใช้อย่างนี้ป่ะ
มั้ง
อ้าวแก
ลางๆมันลางๆแปะเลย
ปะลองแปะลองแปะก็อย่างนี้เป้า ใน TikTok ใช่ไหมแกดูมาใช่ไหม
ถูกดูใน TikTok มาแปะไปเลยที่จ๊ะ
แปะยังไงอะ ตรงไหนวะกูก็มองไม่เห็นตรงนี้นะ
อ่า
แล้วก็แปะอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
ปั๊บ แล้วก็ทิ้งไว้ใช่ไหมกี่นาทีอะใน
อ่า
TikTok อะ
ไม่รู้เขาหลายชั่วโมงอยู่
มึงจะบ้าเหรอ
เออ
งั้นเดี๋ยวเราลองกันประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วมาดูว่ามันจะยุบหรือไม่ยุบเพราะว่าใน TikTok ดังมากนะอันเนี้ย รอก่อนเนาะแล้วเนี่ย1 ชั่วโมงผ่านไป
อ่ะ เรามาดูมันจะยุบกันไหม
ใช้สติ๊กสกอตเทปติดเลยนะเพราะว่าอยากจะดูดิแต่มันเจ็บๆอะแกมันเหมือนดูดๆนะเหมือนดูดๆเออ
อ่า จริงปะ อันนี้คือไม่จกตานะคะทุกคนคือของจริงไม่จกตาแน่นอน
ใช่ 1 ชั่วโมงอ่ะ
อ่ะไปเปิด
แก หูตื่นเต้นนะแกไม่ต้องจี้ขนาดนี้ก็ได้เปล่า
เอ๊ะ
ยุบปะ
อืม
ไม่ดูความบวมสิเฮ้ยแบนลงนี่
มันแบนลงเหรอ
ใช่เพราะว่าตอนแรกมันแบบ นี่ทำมันก็ปูดออกมาสิถ้าเราทำมืออย่างเงี้ย ถามว่ามันยุบไหม ยุบปะ
จำไม่ได้ว่ะแต่เดี๋ยวต้องไปเทียบกันเอาเองอะแก
อุ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแต่จากการทดลองใช่ไหมแกลูกสาว
อือหือ
มันยุบลงเพราะว่าเอารูปเมื่อกี้เอารูปถ่ายก่อนที่จะแปะมันฝรั่งกับเอารูปที่ถ่ายทีหลังมา ลองเทียบกันดู มันลดลง แต่ก็ไม่ได้ลดลงเยอะเนาะ
จริงๆมันอาจจะเป็นที่เวลาจำได้ที่ดูผ่านๆ TikTok มามันประมาณ4
มันต้องนานปะ
ถึง 6 ชั่วโมงแหละ
เขาไว้นานมากแล้วมันก็ยุบแต่ถามว่าตอนแรกจับอ่ะมันจะเป็นไตแบบปูดๆแต่พอแปะอ่ะไตอ่ะมันจะแบนลงเลยแบนลงแบนลงกว่าเดิมแล้วก็ไอ
นานมาก
เคยทดลองครั้งหนึ่งแปะที่หน้าหนองแตกเลยจ้า มันเหมือนดูดหนองแต่อันนี้ก็ลองไปทำดูแล้วกันเพราะว่ามันไม่ได้อันตรายอะไรแต่สำหรับส่วนตัวแล้วรู้สึกว่ามันยุบลงเล็กน้อยถ้าใครแบบอยากจะไปทดลองก็เอาแต่ว่าใน
อ้าว
TikTok อ่ะมันยุบเยอะใช่ไหม
ใช่ยุบยุบยุบมันยุบ
ยุบแบนเลยแต่ว่าที่เคยทดลองตรงนี้อาจยังเป็นรอยอยู่อันนี้ทดลองไว้เมื่อวานสิวใหญ่นะตรงนี้เป็นแบบเม็ดใหญ่แต่พอแปะปุ๊บว่าบุญว่าบาป
อืม ใช่
มันไม่ได้ทำให้สิวหายบอกไว้ก่อนแต่มันลดบวม มันทำให้แบบความบวมมันลดลงแล้วก็ความแดงลดลงแล้วอันนี้ตอนแรกไม่มีหัวแต่พอแปะมันฝรั่งว่าบุญว่าบาป หัวมาเลยจ้าเป็นหนองเพราะฉะนั้น ลองไปทำดูถ้าผลยังไงก็มาบอกกันบ้างนะผลยังไงมาบอกกันบ้างสำหรับตัวเองก็ถือว่าได้ผลเนาะแต่ถึงจะไม่ 100% ก็เดี๋ยวทดลองต่อลองไว้นานคนนี้เป็นยังไงคราวหน้าเอาอะไร
อืมอย่าหาทำเลย
ไปหาทำก่อนเกลือพริกไทยมะนาวมะกรูดหรืออะไร
อืม เหมือนว่าง
ยังไงเดี๋ยวไปดูก่อนว่า กระแสในไม่ว่าจะเป็นพันทิป TikTok หรือว่า YouTube เขาทำอะไรกันแล้วได้ผลยังไงเดี๋ยวจะมาทดลองทำบ้างแล้วมาดูผลลัพธ์กันค่ะลาไปก่อนนะจ๊ะวันนี้นั่งรอจนคอกูเคล็ดไปหมดแล้วอ่ะ โอ้ยจ๋า